ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศกลับมาอีกครั้ง
สวัสดีกล้องอื่นด้วยครับ
สวัสดีกล้องอื่นด้วยค่ะ
อันนี้กลับมาอีกหนึ่งบรรยากาศนะของการ fitting
ค่ะ
ครับ
กับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ก็วันนี้เป็น fitting นะคะ HarmonySecret ดีลรักฉบับเล่นเล่ห์ค่ะ ก็ เป็น นักเขียนคุณนักเขียนก็เดินเดินอยู่แถวนี้ผลิตภัณฑ์ของเซเลนิสตานะคะวันนี้คุณนักเขียนเขามาดูตัวละครเขาด้วยเมื่อกี้เขามายืนแล้วเขาบอกว่าใช่เลยมันเดินออกมาจากหนังสือ
นี่น้องๆเป็นไงคะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ เข้า character จริงจังครั้งแรกเฮ้ยครั้งที่สองสิครั้งแรกเป็นถ่าย teaser
แล้วครั้งนี้มาในลุคที่แบบเรียบหรูดูแพง เป็นไงคะกับเซตเราวันนี้
สวยหรูดูแพง ตรงโจทย์ แล้วพี่นักเขียนก็พูดไปแล้ว วันนี้ซอนญ่ามาในหวานหวานๆ
ใช่แล้ว
อือหือ
แอบไปตัดหน้ามามาก่อนด้วย
ว่า
ก็ก็
ควบความหวาน
ก็โดยเรื่องราวค่ะ มันเป็น story ของผู้หญิงสองคน ซึ่ง มาจากตระกูลใหญ่สองตระกูล แล้วก็ มีความฟาดฟันกันในเชิงธุรกิจ ต้องมาประมูล อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นโครงการใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ระดับชาติด้วยกัน ซึ่งเป็นศัตรูคู่แข่งกัน จริงๆแล้วทั้งสองฝ่ายก็จะมีคุณพ่อที่เป็นคุณพ่อที่คอยผลักดันลูก แล้วก็แต่สุดท้ายแล้วเขาดัน มารักกัน แล้วก็เลยมีดีลลับๆกันข้างหลัง ซึ่งให้ใครรู้ไม่ได้ ถ้าเกิดใครรู้ก็จะมีปัญหา ค่ะ ก็เลยทำให้ แอบมีดีลลับต่อกัน อันนี้ความรักที่เป็นความลับมันก็เลยตื่นเต้น ค่ะ ส่วนข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นคุณเลขาสองคนค่ะ คนนี้เป็นเลขาของใครคะ
คุณไอค่ะ
คุณไอค่ะ
คุณนายคือ
หนูเอง
อันนี้เป็นเลขาของคุณเมย์ค่ะ ไอ้นั่นเป็นเลขาใคร
เลขาตัวเองครับ
ไม่ <laughs> อันนั้นเป็นเจ้าของธุรกิจ เออลูกเจ้าของธุรกิจอีกบริษัทหนึ่งที่เป็นศัตรูเหมือนกันค่ะ
ครับ
ทุกคนก็จะมาห้ามหันฟาดฟันกัน แล้ว เลขาก็มา
ดีลกัน
ทะเลาะกันไปมา ก็มาดีลกันอีกเหมือนกัน
ก็ดิวกันซะงั้น
ก็ดิวกันต่อ
ถูกค่ะก็ดีลกัน
ก็ดิว
ส่วนพี่นั้นก็จะดีลกับพี่โอผู้กำกับ
HarmonySecret
เมื่อกี้ถ่ายรูปเมื่อกี้ถ่ายรูปคู่กันไป
ไม่ได้มีแค่สอง
วันนี้
แล้วค่ะเดี๋ยวเรา
มีสามคู่
สามกุ๊ก
จะเป็น เราจะเป็นคู่คู่จิ้นกัน
สี่ป่ะคะ สี่คู่หรือเปล่าเนี่ย
พี่กับบอล
ยังยังไม่ใช่อ่ะ
ต้องย้ายเรื่องละ
อัน อันนั้นคนเขียนบทยังเขียนไม่เสร็จนะ
อันนี้อันนี้ girl love เดี๋ยวพี่ต้องย้ายไป boy love ก่อน
ย้ายย้าย
ค่ะคุยคุยคุยกับพี่โอไหมคะผู้กำกับของเรานะคะ
นี่ค่ะ ได้
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ต้องมาทำ
Girl Love ครับฮะ
Girl Love ค่ะ
ยัง บอกอะไรไม่ไม่ได้เยอะครับ เพราะว่ามันเป็นดีลลับของตัวละคร ตามแบบฉบับดีลลับฉบับ
พี่โอ
เล่นเล่อ่าครับแต่
พี่ พี่โอก็พี่โอก็เจอดิวลับเหมือนกัน
แต่รับรับ
รับมาก
รับรองว่าตัวตัวละครทุกตัวนะครับโออ่านบทแล้วอ่านอ่านนิยายแล้วอ่ารับรองว่าตัวละครและน้องๆทุกคนจะทำให้ให้แฟนคลับคนดูได้ฟินกันแน่นอนนะครับฝากติดตามด้วยครับ
พี่โอจัดไป
มีแอบกดดันมีแอบกดดันไหมครับพี่โอเพราะว่าบอกเห็นว่าทำเป็นเรื่องแรกด้วย part girl
ใช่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 เราก็อาศัยความเป็นผู้หญิงของเราในการ
ค่ะ
ใน ในการ คืออ่าที่ก็ก็ก็ต้องขอบคุณนะครับอ่าทางทางจริงๆทางทางทางพีเอสพี่ชอที่ที่เห็นว่าแบบอ้าวทำได้ซึ่งโอไม่เคยทำไม่เคยทำ girl love เลยนะครับอ่าสิ่งที่รับรับเรื่องนี้ประเด็นแรกเลยก่อนก่อนก่อนตัวนักแสดงก็คืออ่า มันเป็นความความท้าทาย ในในรูปแบบงานที่เราไม่เคยทำนะครับอ่าก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยสำหรับ <laughs> สำหรับผู้ผู้กำกับหน้าใหม่
พอพออ่านบทแล้วตรงคิดว่าตรงไหนคือจุดที่แบบยากที่สุดสำหรับเราเนี่ยที่ได้อ่านมา
คือเอ่อตามตามปกติถ้าละครทั่วไปเนี่ยเราเราเล่าเรื่องชีวิตอย่างตรงไปตรงมาอ่าถ้าถ้า ถ้าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเป็นละครตามปกติเราก็จะพูดถึงสองธุรกิจที่ฟาดฟันกันใช่ไหมครับอ่าแต่ความความพิเศษของ อ่า เรื่องนี้คือการฟาดฟันในเชิงธุรกิจฟาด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 ปั๊บแต่ว่าอยู่ๆมันก็มีโมเมนต์ มันมีโมเมนต์ของความรัก มันเป็นความรักที่ที่มันเป็นความรักถูกแทรกแทรกมามันทำทำให้เรา จากที่จากที่โออ่านบทเนี่ยอ่าผมโอรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันฉันกำลังฉันกำลังอยู่ในอารมณ์ฟันฟาดฟันกันอยู่แต่ว่าอยู่ๆมันก็มีอันนั้นอารมณ์รักถูกถูกแทรกถูกแทรกเข้ามาแล้วมันทำให้เราอินอินได้จริงๆโอว่ามันเป็นความพิเศษของเรื่องนี้ครับ
รักกันแต่ก็ต้องสืบความลับไปด้วย รักกันนะแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องแข่งกันฉันต้องสืบฉันต้องสืบความลับสิอ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะไว้ใจกันได้หรือเปล่า อ่ะถามถึง cast เนี่ย cast นักแสดง
ค่ะพี่เอสค่ะ
ฮะ
เชิญ
ครับ
ยังไงดีคะพี่กลับมาเป็นน้องๆสองคน
ก็ต้อง main cast ก็ต้องเป็นคู่นี้แหละครับ
ค่ะ
เพราะว่ากระแสเรียกร้องนะครับ ว่าเฮ้ยอยากเห็นผลงานของลูกหมีซอนญ่าต่อเนื่องจาก Affair ซึ่งมันก็จบไปสักระยะหนึ่งแล้วเนาะเราก็ต้องเสิร์ฟเพราะว่าเราเป็นคนเอาใจแฟนๆเรารับฟัง เพราะถ้าเราไม่ทำเราต้องโดนว่าแน่ๆเลย <laughs> แฟนคลับเขาเรียกร้องกันมาเยอะมากก็ก็เลยรีบทำ pilot ออกไปก่อนตัวหนึ่งว่านี่คือแบบโปรเจกต์ตั้งต้นที่เราตั้งใจจะทำ
ค่ะ
Harmony Secret ครับ แล้วก็ Mood and tone ก็น่าจะเป็นที่ถูกใจเพราะว่าล่าสุดก็ก็ยอดวิวก็ไปถึงหกล้านวิวแล้วพี่ก็เชื่อว่ามันเป็นกระแสตอบรับที่อย่างน้อยๆเราก็อุ่นใจครับว่าว่ามีคนรอดูพวกน้องๆอยู่นะครับแล้วก็ นอกเหนือจากคู่นี้
ค่ะ
ความเหมาะสมอ่ะมันเหมาะสมอยู่แล้วแหละเพราะว่า character มันจะถูกเปลี่ยนไปจาก Affair ละจากตอนนั้นความเป็นเพื่อนที่โตมาด้วยกันแล้วก็แอบมีความรู้สึกบางอย่างที่แบบ รู้สึกดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้แต่คราวนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นคู่แข่งกันที่ ดันแอบมา
อยู่รัก
มีดีลลับกัน ก็ก็คงจะสนุกไปอีกแบบครับในการดำเนินเรื่องนะครับส่วนส่วนคู่นี้อันนี้ก็น้องใหม่นะครับก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งที่ที่น่าจะ
อ่า
คงพอเห็นแบบ เล็กๆไปบ้างแล้วอะครับในในตัว pilot นะครับว่า character เขาก็จะมีแบบ อืมเชียร์เจ้านายแต่สุดท้ายแล้วก็
ดิวเองด้วย
ดีลเองด้วยเฟิร์นคนหนึ่งเนี่ยจะมี character ที่มันแบบเหมือนบอดี้การ์ดหน่อยเป็นผู้ช่วยที่มีความเป็นบอดี้การ์ดซึ่งลิลลี่เขาก็มีความ smart แล้วก็พี่ว่าเหมาะสมอยู่แล้ว นะครับส่วนเบลเล่ก็ใสใสแบ๊วแบ๊วเลยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากให้ถอดแว่นนะคะ
นะ
อันนี้ไปรอดูไปรอดูใน
เดี๋ยวรอดู
character อันนี้ character ไม่ใช่ character
แต่จริงๆในความ character ที่เราเห็นนะคะ ในในบทเนาะเขาก็ยังมีอะไรซ่อนไว้อีกเนอะเขาก็ไม่ได้เป็นแบบแบบนี้ไปซะทีเดียวเดี๋ยวต้องไปรอดูกันว่าเขาจะพลิกกลับยังไงกันบ้าง
ครับ ใช่ครับ
แสดงแสดงว่าในแต่ละตัวละครก็จะมีอะไรซ่อนอยู่ให้เรา
ใช่ใช่มันจะมี
ซ่อน
สงสัย
มี
อยู่ครับ
เยอะ
อะไรซ่อน
ก็อาจจะมีตัวหนึ่งที่ไม่ซ่อนนะครับยืนอยู่แถวนี้ครับ
ก็ไม่ได้ซ่อนตั้งแต่เริ่มแล้วครับ
อ่า
เออ
ยังไงคุณ
อันนี้คือปอนก็จะเป็น
ก่อนก่อนอื่นถ้าพูดถึงปอนต้องบอกว่าเขาเป็นเขาเป็นตำนานของคู่วายคู่แรกในประเทศนี้เลยนะคะ
อ่า
สมัยก่อนเอ้าใครทันบ้างปอนทอยปอนทอย
อ่า
ตอนนี้แยกย้ายเรือแตกกันไปหมดแล้ว
<laughs> นะครับ
ทันทันพี่ชาตรีอะค่ะ
โอ้โห
โอ
อ๋อ
อันนี้ต้องห้ลังปอนทอยนะฮะ
หนักเข้าไปอีกก่อน
อ่า
ก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นเป็น
อีกก่อนก็ไปอีก
บทบาทที่หลายคนรู้จักผมมากขึ้นจากบทนี้ดีกว่า
ใช่ครับผมคราวนี้มาอยู่ใน Girl Love บ้าง
ค่ะ
ก็อาจจะไม่มีคู่แต่ว่าก็จะเป็นศัตรูนะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ที่เข้ามาสร้างสีสันแล้วก็ทำให้แบบเรื่องราวมันดำเนินต่อไปได้นะครับในเรื่องของธุรกิจด้วยรวมไปถึงเรื่องการจับดีลลับ
อ่า
อ่า
แสดง
นะครับ
เราจะทำหน้าที่คอยจับตาทั้งคู่เหรอคะ
เออเรียกได้ว่าคอยสกัดดีลลับดีกว่า ไม่ให้ดีลเกิดขึ้นได้ครับผม
รอทัวร์ลงเลย <laughs> ถ้าแกสกัดได้เนี่ย
เตรียมตัวหรือยัง
เรียบร้อยครับผม
เตรียมเตรียมใจไว้ไหม
สร้าง account ใหม่ไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเตรียมย้าย account เรียบร้อยครับ
เตรียมหนีเหรอ
ตั้งแฮชแท็ก save ปอน save ปังปอนด้วย
อ่าฮะ
ครับ
อ่ะปอนค่ะพูดถึงตัวบทบาท
ครับ
กลับมาตรงนี้มัน
มามา
ครับผมก็รับบทเป็นราเชนครับก็เป็นหนึ่งตัวละครในที่เป็นเจ้าของบริษัทใหญ่เหมือนกันครับแล้วก็มีผลทางธุรกิจซึ่งเราก็จะเข้าไปจีบทั้งสองคนแหละแต่
จีบสองคนเลยเหรอ
สองคนเลยเหรอ
คือจริงๆแล้วมันเป็นในทางธุรกิจครับอย่างที่เราบอก
ราเชนอยากได้ทุกคน
ใช่ใช่ใช่คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัวราเชนเนี่ยเป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรเนี่ยเขาก็จะทำโดยที่ไม่สนใคร
บางๆก็จีบพี่โอ
happy มาก
เรื่องนี้ร้ายสุดขั้วเลยไหมคะ
เรียกว่าไม่ร้ายดีกว่าครับแต่ว่าไม่ดีครับแค่นั้นเองผมว่าไม่ไม่ไม่ได้ถึงร้ายครับแต่แค่ไม่ได้เป็นคนดี
อ่า อ่ะมาฝั่งสาว
ๆมาคู่นู้นครับ
อ่ะสาวๆค่ะรับบทอะไรยังไงกันบ้าง
อ๋อ ค่ะเอ่อหนูรับบทเป็นแยมค่ะเป็นเลขาของคุณไอค่ะ character ก็จะเป็นเด็กใส่แว่น nerd nerd ตั้งใจทำงานตั้งใจทำงานเพื่อคุณไอแบบถวายชีวิตได้เลยค่ะแต่พอเลิกงานก็จะมีอีก character หนึ่งก็ต้องรอติดตามค่ะ
แต่ว่า
character มาตอนหลังหนึ่งทุ่มเลย
อ่าอาจอาจจะใช่ค่ะ
หลังเลิกงาน
อ่าใช่ค่ะ
แสดงว่าเราต้องเล่นถึงสอง character
อ่าใช่ค่ะมีหลาย character เลยค่ะ
ให้ร่วมลุ้นกันไป
ใช่ค่ะ
ลิลลี่ค่ะลูก
ค่ะหนูเล่นเป็นจีนะคะเป็นเลขาของคุณเมวิกาค่ะก็ character ก็จะเป็นคนเท่ๆแมนๆแล้วก็ ช่วยเขาแบบว่าคัดกรองวิธีการอะไรต่างๆช่วย support เขาค่ะ
แต่เราไม่ได้แอบหลงรักเจ้านายใช่ไหมคะ
ได้
เริ่มไม่ค่อยกล้า
บอกไปเลย
อ๋ออ๋อใช่ค่ะด้วยความที่เราสนิทกันมาตั้งแต่แบบว่าช่วงมัธยมอะไรเงี้ยค่ะแบบมหาลัยก็จะแอบมีเผลอไปชอบเขาบ้าง
เจียมตัวเนาะ
ใช่แต่เจียมตัวเพราะว่าเขาสูงส่ง
อุ้ยอ่ะเรา part คู่เราเป็นไงบ้างพอได้มาเจอกัน
โห โหนิสัยต่างกันสุดขั้วเลยค่ะหมายถึงว่าในตัวละครนะคะใช่
เขาตัวจริงอะคะ
ตัวจริงก็
คล้ายกันค่ะคล้ายกันอยู่
ยังไงยังไงมีความคล้ายกันอะไรยังไงบ้างลูก
พูดมาก
ก็มีความแบบเหมือนคุยแบบว่า
คุยรู้เรื่อง
ใช่คุยเข้าใจกันหลายเรื่องเรื่องอื่นที่เขาคนอื่นไม่เข้าใจใช่
คุยรู้เรื่องกันสองคน
เรียกว่าคุยรู้เรื่องกันสองคนค่ะใช่
เพราะว่าแฟนๆเห็นกระแสแฟนก็คือแอบ cheer up คู่เราเหมือนกัน
ไม่มีใครเชียร์คู่หนูกับคุณเมย์เลยเหรอ อ้าวแล้วเต็มที่
เอาเอา
อย่าเพิ่งจอดเราล้อเล่นเราเล่น เราเล่น
อ๋อ
อ่ะพูดถึงคู่เราฝั่งคู่เรานิดนึงว่าจะได้เห็นอะไรใน part ของคู่เราบ้าง
ค่ะก็ฝากคู่น้องใหม่อย่างพวกหนูด้วยนะคะ ก็จะได้เห็นหลาย ๆ มุมหลาย ๆ ความรู้สึกที่ตัวเลขาแสดงต่อกัน แล้วก็พยายาม support
หัวหน้า
หัวหน้า หนูนึกคำไม่ออกด้วยค่ะ ความพยายาม support หัวหน้าแล้วก็เหมือนมาเจอกันเอง แล้วก็เอออะกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะตอนแรกมีการตีกันแต่สุดท้ายไป่
ใช
จบยังไงก็ต้องรอดูค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปดูตอนหลังเลิกงาน
ใช่ เจอกันหลังเลิกงาน
อ่าใช่ ใช่
ชอบคิวอ่ะมาต่อค่ะ
เชิญค่ะ
สาม
อ่า
อ่ะ ยังไงดีคะอ่ะลูกหมีลูกหมี
อ่ะลูกหมีกันค่ะค่ะลูกหมีนะคะก็รับบทเป็นไอวรินค่ะก็คือเป็นทายาทเอ่อโรงแรมที่รวยแล้วก็มีมีเขาเรียกว่ามีธุรกิจที่ค่อนข้างใหญ่รอเราอยู่ตั้งแต่เด็กแล้วแล้วเราเนี่ยก็คือถูกปลูกฝังมาให้เป็นคน smart เป็นคนเก่งเป็น masculine เลยก็คือ มีความมีชั้นเชิงมีเล่ห์เหลี่ยมอาจจะแบบ มีความพุ่งชนมากกว่าตัวคุณเมวิกามีมีรู้สึกว่าบทเนี้ยสนุกเพราะว่า คือเวลาเขาอยากได้อะไรอ่ะเขาพุ่งไปหาสิ่งนั้นเลยอย่างเช่นว่าสมมติถ้าในเรื่องเขา ชอบคนนี้เขาก็พุ่งชนไปเลยมันก็จะมีความคล้ายๆกับ Affair แต่ว่ามันอยู่ในลุคที่โตกว่าแล้วก็ smart กว่าก็ต้องฝึกกันเรื่องเวิร์กช็อปเยอะแต่มีรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ภาพหมีชัดมากขึ้นมาก็คือ ป้าโอ ป้าโอเข้าเวิร์กช็อปครั้งแรกกับหมีแต่ว่าป้าโอเล่า scene ที่หมีอ่านแค่แบบผิวเผินแต่ว่าป้าโอเล่าแบบฉากฉากฉากให้หมีเข้าใจแบบเฮ้ยมันแบบมันมี detail แล้วมันก็ไปได้อีกเยอะมากๆก็เลยรู้สึกว่าการที่รับบทนี้มันสนุกมากขึ้นแล้วก็การได้เห็นภาพป้าโอมันทำให้มองภาพใหญ่ๆขึ้นมันมี detail มากกว่าที่เราคิดเยอะมากๆเลยค่ะ
ใช่ ค่ะก็สัญญานะคะสนันพัฒน์ค่ะรับบทเป็นเมวิกาค่ะแล้วก็เป็นทายาทของห้างสรรพสินค้าค่ะ Superior Group ค่ะก็ตัว character เขาก็จะมีความแตกต่างกับคุณไอค่ะก็อย่างตัวเมวิกาก็จะเป็นเอ่อสดใสเขาจะมีความหวานค่ะสดใสแล้วก็เป็นมองโลกแบบ ในแง่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็มั่นใจกับทุกสิ่งที่เขาทำค่ะว่าแบบ เขาจะพุ่งชนกับทุกอย่างเหมือนกันแต่ก็โดยที่ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงด้วยซ้ำค่ะเขาพร้อม
เรื่องนี้คือลุยหนักตอนเรื่องไหม
ลุยลุยค่ะแต่ว่าลุยแบบสดใสลุยไม่ร้ายค่ะ
ลุยมีบอกลุย
ลุยไม่ร้ายลุยไม่ร้ายลุยแบบสดใสค่ะลุยแบบ
เออ
สดใสน่ารักคิดดีทำดีค่ะ ใช่คิดดีทำดีตัวละครนี้
มีคำคมด้วย แล้วแล้วใน part ของดิวลับอะคะ ก็ดู
เขาเริ่มก่อนนะคะดิวลับ
เหรอคะนี่รอบนี้เริ่มก่อนยังไงบ้างคะ
ใช่ นี่แบบสะกิดสะกิดค่ะแต่ว่าสะกิดปุ๊บติดเลย
เขาเริ่มสะกิด
อุ้ย
เอาต้องต้องต้องไปดูแต่ว่าคือจริงๆแล้วหมีรู้สึกว่าในตัวละครหมีอะคือมีความชัดเจนในเรื่องว่าเราชอบใครชอบเพศอะไรชัด
ค่ะมีใจ
ส่วนคุณเมวิกาเนี่ยเหมือนเราไปแกล้งเขาหยอด หยอดให้รู้สึกว่าเฮ้ยใช่ปะวะหรือว่าเขาจะรู้สึกกับเราไหมซึ่งในตัวละครของเขาอะ
ใช่
สำหรับเนี่ยไม่ยากเลยที่จะแกล้งรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่น่าแกล้งมากๆในบทจะเห็นว่าตัวไออะชอบแกล้งคุณเมย์มากๆในการแบบแอบหยอดแอบแกล้งให้เขาหวั่นไหวแต่จริงๆคือเขาก็ยังไม่รู้ตัว เป็นประมาณนั้นค่ะ
รู้ตัวอยู่ <laughs> รู้ตัวอยู่ค่ะพุ่งชนตั้งแต่ครั้งแรกเลยจริงๆถ้าเป็นแบบถ้าเขากลัวจริงๆหนูว่าเขาไม่เขาไม่ลุยต่อค่ะแต่นี่เขาไม่ถอยเลย
ค่ะ อืม
อืม
ก็เลยแบบรู้สึกว่าเออเขาน่าจะมีความสนใจอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าคุณไอจะทำยังไงต่อไป
แต่ teaser ออกมาก็คือ แฟนๆดูย้ำแล้วย้ำอีกดูหลายๆรอบเพราะว่ามันสนุกจริงๆนี่ฮะใน
ใช่ ใช่ค่ะ
part ของพอเรานั่งดูแล้ว ซีนไหนมันแบบ
หื
โอ้โห
โดยเฉพาะ
ม ซีนไหนยากสุดหรือว่าอะไรคะ
ใช่อ่ะซีนไหนยากสุดก่อนอ่ะ
ซีนไหนยากสุด
ให้แม่เล่าดีกว่า
อ่าถ้าถ้าเอาตามความจริงเลยคือซีนซีนจับมือแค่เนี้ยที่ทุกคนเห็นนะคะคือด้วยความที่หนูสองคนอ่ะเป็นเป็นเด็กหญิงกับแบบกระโปโลคน แฟนๆน่าจะรู้
ที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่านักธุรกิจสาวจริงๆแล้วเขาเติบโตมายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะบุคลิกภาพใดๆอะค่ะก็คือถ่ายถ่ายจับมือกันเนี่ยกี่ชั่วโมงคะแม่
อืม
เช้าเช้าเช้าถึงเที่ยงอะค่ะ
สามชั่วโมง
ใช่
แค่มือ
ใช่ค่ะ คือมันมี detail มากนะว่าการจับมือแบบธุรกิจเนี่ยมันคือแบบไหนน้ำหนักยังไงซึ่งพวกหนูไม่เคยสัมผัสตรงนั้นเลย
อ่าฮะ
การจับมือของหนูก็จะเป็นแบบ เฮ้ย
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ๋ อย่างเงี้ย ก็เลยเกิดออกมาว่าอ๋อสุดท้ายแล้วเรื่องบุคลิกภาพก็สำคัญมากในเรื่องนี้ค่ะ
สำคัญมากค่ะ
ก็เลยโดนจับไปเรียนเลย
love scene ก็คือหลายๆคนแอบชมอีกแล้วความละมุนของการ love scene ของคู่ มันทำให้หลายๆคนดูแล้วรู้สึกแบบเชื่อไปกับตัวละคร
ค่ะนักแสดงก็เชื่อก่อน
เออ
<laughs> ไม่ลูกหมีบอกแล้วไงว่าจะ flow ขึ้นค่ะเรื่องนี้จะ flow ขึ้น
ใช่ค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบโชคดีที่เราก็ได้เล่นกับเขาอีก รู้สึกว่าการที่มี love scene มาก่อนหน้านี้แล้วก็ ก็เหมือนเป็นบททดสอบแล้วว่าโอ้มันจะออกมาประมาณไหน แต่ว่าพอเรื่องนี้ออกมาก็รู้สึกว่าการจะจับอะไรแล้วเริ่มคล่องแล้วอะหมายถึงว่า
มันคือยังไง
ทำได้
ไม่ใช่หนู
จับมือ
ใช้คำได้ไม่ดีเลย
ใช่
ได้ลูกเอ้ย
สนิทไงสนิท่
ใช แต่แต่ความยากคือ
พูดจาหวาดเสียวเหลือเกิน
<laughs> ความยากของทุกทุกซีน overall ก็คือเราต้องเล่นให้มันแตกต่างจาก
ค่ะ
character เดิมๆที่แบบที่เราเคยเล่นมาอะไรเงี้ยค่ะก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันค่ะใช่ไหม
ค่ะ
ขอถามนิดนึงได้ไหมคะ รู้สึกยังไงคะที่แบบไพ pilot ที่ออกมา ยอดวิวสูงตลอดเลย มีแต่คนดูตลอดเลย ตอนนี้สาววายตายกันหมดแล้วค่ะ
ก็
ขอบคุณกันเลยค่ะ
ขอบคุณเลยค่ะรู้สึกว่าเป็น
อย่าเพิ่งรีบตายเพราะว่าต้องมาดูก่อน
ต้องรอดูก่อน
จริงค่ะ
ก็ยอดวิวนี่เป็นถือว่าเป็น คำขอบคุณแล้วก็เป็น
กำลังใจ
แรงกดดันให้พวกหนูเหมือนกันนะเพราะพวกหนูรู้สึกว่าทุกคนตั้งตารอเรื่องนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากทำให้เต็มที่มากๆในการทำเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่าการที่คนตั้งตารอดูเยอะขนาดเนี้ยแน่นอนว่าเขาต้องเห็นแล้วว่า pilot เรื่องเนี้ยมันมีความต่างมากกับ กับเรื่อง Affair หนูรับรองว่ามันต่างมากๆแน่นอนค่ะ
คุณพี่ซีนคุณพี่ซีน
อ่ะ พี่เอ็นสาขากับ ซีน love scene พอพอขึ้นชื่อบนเป็นฝั่งของวันนี้ก็คือความร้อนแรง
love scene พี่โอไง
ยังไงดีคะพี่โอ
พี่โอก็แค่แบบ
พี่ออกมาเลย
เข้ามา
เขาก็แค่แสดงออก
เราต้องไปศึกษาด้วยด้วยการอ่านอัดคลิปของของเราเอาเอามาเป็นตัวอย่างให้ให้นักแสดงดูไม่ใช่ไม่ใช่
ขนาดนั้น
เออเออแล้วซีรีส์นี้มันจะหนักแค่ไหนคะเพราะดูจาก teaser แล้วก็
พี่พี่คิดว่ามันมันมันเป็น
พี่เอาค่ะใช่
พี่คิดว่ามันเป็นความละมุนของของความรักที่ที่เอ่อเมื่อถึงความลับมันแตกออกมาปั๊บแล้วมันระเบิดออกมาเพราะเพราะฉะนั้นความรักที่อยู่อยู่ในใจมันพรั่งพรูออกออกมามามาเป็นการสัมสัมผัสเอ่อเอ่อมันถึงออกออกมาเป็น love scene แต่ว่าจะขยับได้ได้ถึงขนาดไหนไปไปถึงเส้นไหน การการจับจะจะจับอะไรนอกเหนือจากจับมือต้องไปลุ้นกันต้องไปลุ้นกันในเนื้อนะคะ
แต่เรา
ต้องต้องบอกอย่างเงี้ยครับทุกครั้งที่ทำงานเวลาแบบ <coughs> ฉากที่มันเป็น love scene หรืออะไรเงี้ย บนพื้นฐานของของเชนน่ะยังอยู่บนความรักคือสิ่งสวยงามเพราะฉะนั้นคำว่าดุเดือดแค่ไหนพี่ว่าถ้าเรามองจากความคิดถึงเนาะ คิดถึงกันแค่ไหนมันก็คงจะมีความ หนักหน่วงรุนแรงแค่นั้นมั้งนะครับแต่สุดท้ายภาพที่นำเสนอยังอยู่ คง based on ความสวยงาม
ค่ะ
เราชอบตรงนี้มากกว่า
หรือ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 บางอย่างที่มันเป็น มันเป็นสิ่งที่ <coughs> โทษค่ะมันเป็นสิ่งที่ตัวละครคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อะ มันเป็นความรักที่เหมือนกับมันไม่มีทางเป็นไปได้อะมันก็จะมันก็จะมีอารมณ์หลายๆอย่างนะมันมีความแบบ อยากได้มีความโหยหามันมีความอะไรทุกอย่างนอกเหนือไปจากความรักแล้วมันก็เลยมีความรุนแรงของความอยากได้ใช่ไหมของสิ่งที่มัน
กัน
ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ค่ะ
หรือบางครั้ง มันก็อาจจะมีการต้องการเอาชนะ
อ่า
<laughs> มันก็เลยอาจจะต้องมีความ รุนแรงเล็กน้อย
แต่สุดท้ายความความรุนแรงมันมันก็จะมาตอบโจทย์เรื่องความรักที่สวยงาม
โอ
ถูกต้อง
้
มันจะกลับมาที่ความว่ารัก
ทุกอย่างจบด้วยคำว่ารัก
ครับ
ฝากเลยค่ะพี่ฝาก
ฝากเลยค่ะ
อ่าเชิญครับ
เชิญค่ะ
ฝากอะไรดี เอ่อ
ฝากว่าจะไปดูนี่
จะได้ดูเมื่อไหร่อะไรไหม
ครับ บอกคร่าวๆแล้วกันนะครับว่า จริงๆแล้ว เอ่อ HarmonySecret จะออกอากาศไม่นานนะครับ ต้องรีบดูนะครับ มีทั้งหมด แปด episode อันนี้ spoil เลยนะครับ มีแค่ แปด ตอนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดู แล้วดูเมื่อไหร่ พี่ต้องบอกว่าเมื่อกี้ ผู้กำกับก็เพิ่งรู้นะ <laughs> ว่าจะ on air เมื่อไหร่ บอกคร่าวๆแล้วกันนะครับว่า <laughs> กรกฎานี้ได้ดูครับ
โอ้โห แต่ว่านี่เดี๋ยวเราจะเปิดกล้องเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วกระบวนการของการบทเนี่ย
ค่ะ
ก็เรียบร้อยแล้ว
แล้ว
นะครับเวิร์กช็อปแล้วด้วย
น้องๆรู้ไหม
เตรียมพร้อมนักแสดงเวิร์กช็อปในด้านบุคลิกภาพหรือเรื่องอื่นๆอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างจะไปได้ไกลละ ที่เหลือก็คือแค่ production ของการถ่ายทำนะครับ ก็เตรียมฟินกันได้กรกฎาคมนี้ครับ
ก็คือเดี๋ยวเร่งถ่ายลุยถ่ายกันสุดๆไปเลย
เอ่อถามว่าถึงขั้นคำว่าลุยไหมด้วยด้วยความที่มันจำนวน อี พี มันไม่ได้เยอะมากครับพี่ว่าเราก็ประเมินอยู่ในความเหมาะสมอยู่แล้วครับ จริงๆแล้วทำ
เธอเธอเธอดูหน้าพี่โอสิ
เหมาะสมครับพี่
ทำไมตัวเย็นๆไม่รู้นะ
บางทีมันอะดรีนาลีนมันจะได้หลั่ง เออบางทีการทำงานชิลไปแล้วเดี๋ยวแบบ มันอาจจะไม่ ไม่ค่อยร้อนแรง
ใช่ซึ่ง
เออละครเชนนะเนาะ
มันทำงานมาได้มีไฟหน่อย <laughs> นะครับ
อ่ะอ่ะน้องๆนิดนึงแล้วกันนะ
อ่ะมาค่ะ
ฝากแฟนๆหน่อย
อ่ะ
มามา
ค่ะได้
มา ค่ะก็ฝาก HarmonySecret ด้วยนะคะ ก็จะ on แล้วเร็วๆนี้ แล้วก็ นอกจากตัวของไอกับตัวของคุณเมย์นะคะ ก็ฝากตัวน้องๆด้วย น้องๆยังเขินอยู่นิดนึง แต่ว่าหมี่ว่าหลังจากที่ซีรีส์
ใช
on ไปก็จะเห็นว่าจริงๆน้องๆ แต่ละคนก็มีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง หนูก็เชียร์มากๆว่าแบบน้องๆทำเต็มที่เหมือนกันเวิร์กช็อปก็เวิร์กช็อปด้วยกัน ก็ฝากด้วยนะคะ
ใช่
ทั้งตัวแยมแล้วก็ทั้งตัวจีเลยด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก็พวกเราทุกคนตั้งใจกันมากๆค่ะเวิร์กช็อปด้วยกันแล้วก็มีพี่ปังปอนเพิ่มเข้ามาค่ะก็ฝากพี่ชายหนูด้วย ค่ะแล้วก็น้องสาวแล้วก็ตัวซอนญ่ากับลูกหมีด้วยค่ะพวกเราก็ตั้งใจเต็มที่มากๆค่ะเร็วๆนี้ก็เร็วมากๆเลยค่ะกำลังจะเปิดเปิดกล้องแล้วค่ะ
อืม
ค่ะก็กรกฎานี้ได้รับชมแน่นอนค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
อ๋อแล้วก็มีอย่างหนึ่งค่ะ ก่อนซีรีส์จอนะคะเรามี
อ๋อใช่
อ๋อ
Secret Walk ค่ะ
ใช่
อะไรที่เคยสัญญากับแฟนๆไว้นะคะ ก่อน HarmonySecret On ก็จะได้รับชมแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเป็นช่องทางไหนก็เดี๋ยวจะอัปเดตกันอีกทีนึงค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยู่กันยาวๆครับ
เย้
Welcome to Star Society.